สวัสดีเด้อพี่น้อง ป้องไปสุขุทุกคนผู้ติดตาม เอฟ ซี น้องปาวอานาเบ้านาสาวผู้ติดตาม สุดดาว วี ไอ พี พี่น้องได้เวลาดาว วี ไอ พี ออกอากาศแล้วนะพี่น้องเนาะ ถึงเวลาแล้วเด้ มือสะขึ้นนี่รอบดึกก็ได้อยู่ดอก สามหลุดอยู่พี่น้องถือว่าเดินดีเนาะ สุดดาวนี่ว่าแน่นอนลังมือกับลังลังดาวกับบ่มานะนะพี่น้องเอาแน่บ่ได้ มือใดบ่มากะ บ่ได้เห็นออกอากาศเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง ผู้ติดตามกับพยายามเบิ่งเอา มาบ่มา ในเวลานั้น ในรอบนั้นคืนนั้นมือนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขันมาเห็นออกอากาศมาปูกับคำนวณส่งให้เลย แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามือรุ่นมาเขาสิหยุดบ่หยุดเขาก็สิบอกอยู่ละติเนาะขันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ได้ติดตามแล้วก็ดีใจนำอยู่ดอกพี่น้องได้สามอยู่นี่ก็ถือว่าเก่งแต่ว่าบ่มีแตกบ่มีหลุด ไอ้มีแตะหลุดบ่มีแตกบ่มีจอ มีแตะหลุดพี่น้องเอาบาดนี้เบิ่ง ผัก รูปเอ หน้าปกก่อนพี่น้องฝนก็ตกหัวตะเช้าฝนก็ตกแห้งแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เขาตากอยู่นี่ก็สิแดดมาละบาดนี่ มันสิตกอิหยังบ่แม่นยามเนาะพี่น้องเนาะฝนบ่แม่นฤดูฝนลงฤดู เอาพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่ง สุด ดาวโจรนำกันเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนบาดนี้ ยินดีต้อนรับสู่สองตาขุนพารวย บาดนี้ ดาว วี ไอ พี จะออกอากาศแล้วพี่น้อง บางหนึ่งก็ลืมปล่อย เราพัฒนาปล่อยแล้วพี่น้องเห็นอยู่ละ เอาดาว วี ไอ พี มือว่านในวันที่สิบสอง ที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาว วี ไอ พี ก็มาออกมา ดาว วี ไอ พี หลุดพี่น้อง ได้ เอามันหยอกกันไม่เห็นกันเห็นทางไหนมาหน่อยก็ได้ ดาว วี ไอ พี ได้ สามหลุดพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ ดาว วี ไอ พี หลุด ดาวอเมริกา เด่นสามล่องศูนย์เข้าศูนย์ ไปไปอย่าหยอกกัน เข้าศูนย์ได้สองศูนย์พี่น้องจับสามศูนย์ได้สองศูนย์ เข้ามาดาวสตาร์ ดาวสตาร์เด่น เด่นดาวสตาร์ ใช่ละดาวสตาร์ดาวสตาร์ได้ เขา หก เด่นหนึ่งล่องหกเขาหกพี่น้องได้หกสาม ได้สามหก ดาวโจร เด่นหกล่องแปด เขาหกแล้วพี่น้องได้ เก้าหกหลุดได้สามหลุดพี่น้องเอาบาทนี้พี่น้องมาเบิ่งของวันที่ สิบ สาม แมวน้อยหยอกกันพี่น้องมัน กวนกันเสียงแมวน้อยหยอกกันอายกับน้องกอกแกกกอกแกก มาเบิ่งวันที่สิบสามพี่น้องบาทนี้สิบสามแล้วเด้อ สิบสาม ดาวโจร ดาว วี ไอ พี วันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ เก้า ศูนย์ เก้าเจ็ด หกห้า วิ่ง หกห้าวิ่ง หกห้าวิ่ง หกห้ากลม เก้าเจ็ดล่องเก้าศูนย์ล่อง คู่วิ่ง เด่น หก ล่องห้า ดาวโจร เอ ไอ มันเอ ไอ มา ดาว เอ ไอ บ่มา ดาวโจร เอ ไอ หลายดาวนะพี่น้อง ดาวโจร เอ ไอ ดาวโจร เอ ไอ อะไรกัน ดาวจน เอ ไอ จับคู่ ห้าเจ็ด แปดห้า แปดห้าห้าศูนย์ วิ่ง วิ่งแปดห้า วิ่งแปดห้า กลมแปดห้า ล่องหาเจ็ดล่องหาศูนย์ คู่วิ่ง เด่นหา ล่องแปด ดาวสตาร์ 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 จับคู่ หก หกแปด เจ็ดแปด แปดห้า วิ่ง แปดห้าวิ่ง วิ่งแปดห้า กลมแปดห้า ล่องเจ็ดแปดล่องหกแปดคู่วิ่ง เด่นแปดล่องห้า ดาวชะตาแล้วก็ ดาวโจร มื่อนี้ มื่อนี้มีสี่ดาวพี่น้อง มาสี่ดาว จับคู่ เจ็ด หก เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง กลมเก้าเจ็ด ร่องเก้าศูนย์ ร่อง หกเจ็ด คู่วิ่ง เด่นเก้า ร่องเจ็ด กลุ่ม ศูนย์เก้า สอง สี่สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ ห้า ไล่ แคปหน้าจอพี่น้องผู้ได้เข้ามาแล้วไปรุ่นโศกกัน มื้อเช้าก็ว่าได้เนาะพี่น้องมือแรงก็ว่าได้เพราะว่าหกทุ่มครึ่งเริ่มสายเนาะพี่น้องนะเริ่มออกอากาศ ดาว วี ไอ พี วันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ เก้าศูนย์เก้าเจ็ดหกห้าวิ่งหกหากลมหกหาล่อง ล่องเก้าศูนย์ล่องเก้าเจ็ดคู่วิ่งเด่นหกล่องหา ดาวจน เอ ไอ ห้าเจ็ดแปดห้า ห้าศูนย์วิ่งแปดห้ากลมแปดห้า ล่องหาเจ็ดล่องหาศูนย์คู่วิ่งเด่นหาล่องแปด ดาวสตาร์ หกแปดเจ็ดแปดแปดหาวิ่งแปดหา กลมแปดหาล่อง หกแปด ล่องเจ็ดแปด คู่วิ่งเด่นแปดล่องหาดาวโจร เจ็ดหกเก้าศูนย์เก้าเจ็ดวิ่งเก้า เจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่อง เจ็ดหกล่องเก้าศูนย์คู่วิ่งเด่นเก้าล่องเจ็ดเอาพี่น้องผู้ได้เข้ามาแล้วก็ให้ โศกโศกมันมันกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังปังกันมือ ขึ้นเช้านี่ละ หกทุ่มครึ่งไปนี่ละพี่น้อง ให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคนเงินให้น้องทองให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง พอกันวันที่สิบสี่สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี